โอเคค่ะกราบคารวะ เอ่อ อาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพและศรัทธายิ่งและค่ะคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมทุกท่านเลยค่ะ ชื่อแน่งน้อยใจดีนะคะอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ อ๋ออายุเจ็ดสิบเก้าปีเอ่อเป็นนักศึกษาวิชารามนะคะอริยปัญญาตรีปีที่หนึ่งแล้วก็เป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญสามค่ะ เอ่อ จะมาส่งการบ้านเรื่อง สัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ คือมีความทุกข์ เอ่อ ทุกข์ที่ลูกนะคะและหลานเลี้ยงสุนัขหนึ่งตัว เลี้ยงหนู แล้วก็เลี้ยงปลานะคะ พอดีมีปลาปลานี่ก็เสียชีวิตไปแล้วก็เลยคือคำพูดกับลูกกับหลานบอกว่าอืม ถ้าสัตว์ทุกชนิดนะคะถ้าเสียชีวิตแล้วลูกอย่าเอามาเลี้ยงนะลูกนะก็เอาคำสอนของอาจารย์หมอเขียวมาพูดมาบอกเขาบอกว่ามันเป็นบาปลูกและทำให้ลูกเนี่ยเจ็บป่วยและแม่ก็เจ็บไปด้วยทุกคนก็รับทุกข์กันหมด เพราะฉะนั้นอย่ากักขังเขาไว้เขากักเราก็ไม่ชอบให้ใครขังเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะขังเขาด้วย แต่ ก็พูดกันแล้วนะ ทีนี้ก็พออีกวันหนึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ ก็อยู่ในครัว ก็ให้ได้ยินเสียงอะไรเหมือนกับออกซิเจนก็หันไปดูอ้าว ไอ้ตู้เลี้ยงปลานะคะก็มีปลาอยู่ออกซิเจนมันทำงานเพราะฉะนั้นต้องมีปลาอยู่ก็ตัวเล็กๆก็เลยตอนเย็นก็ไปถามลูกไปถามหลานบอกว่าหนูเอาปลามาเลี้ยงเหรอลูก ค่ะ เขาให้มา ก็เลยบอกว่า ก็เลย ก็เลยขึ้นอืม เหมือนน่าจะโกรธนะคะ เกิดเกิดขึ้นมาก็พูดบอกว่า ลูกยายบอกหนูแล้วไงลูกว่าหนูเอามาเอาสัตว์มาเลี้ยงเนี่ยนะก็ทำให้แม่ให้ยายเนี่ยไม่หายสักครั้งหนึ่งก็เจ็บป่วยอยู่กันเรื่อยๆ พอพูดเสร็จก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็อยู่แค่นั้น แล้วก็มาฟังอาจารย์พูดก็มาออกกำลังกายมาวิ่งอยู่แล้วก็ฟังอาจารย์พูดด้วยตอนเย็น ก็ได้มีคำหนึ่งที่อาจารย์พูดว่าถ้าเราสอนใครเขาไม่ได้แสดงว่าเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา เราก็ไม่ควรสอนเขา ก็เลยคิดมาเอ๊ะ นี่เพราะเรา เราโกรธเราไม่ใช่โกรธเพราะว่าเขาเอ่อกลัวว่าเขาจะไม่สบายหรือเราไม่สบายนี่เป็นเพราะว่าเรากิเลสของเราเองแท้เลยที่เราอยากให้เขาเนี่ยเชื่อเรา ก็มาคิดคิดได้อย่างนี้โอ้นี่มันกิเลสของเราแท้ๆเลยที่เราอยากให้เขาเชื่อเราไม่ใช่ว่าเราอยากให้เขาทุกคนสบายไม่ใช่เลย ก็เลยเจอกิเลสกิเลสนั้นขึ้นได้ก็เลยเอ๊ะ โอเค อย่างนั้นก็โอเคไม่เป็นไรเขาไม่ฟังเราก็ไม่เป็นไร ก็เลี้ยงกันไปกันละกันแค่ไหนก็แค่นั้นเราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น คือเราไม่ใช่ว่าโกรธคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบสัตว์ แต่ว่าคือไม่อยากให้เขาได้ลำบากมาต้องมาถูกกักขัง แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นพอวันรุ่งขึ้นก็มา มานึกขึ้นได้อ๋อ นึกขึ้นได้ว่าสมัยเด็กๆนะคะเราเนี่ยนะ ก็เคยไป ไปจับปลา คือเด็กๆนะคะอยู่ในตลาดตอนนี้มีคนเนี่ยนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเอาไส้เดือนจิ้งกือไส้เดือนเนี่ยนะคะ ไปตกปลากัน แต่เราเนี่ยทำไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเราก็ทำไม่ได้ แล้วเราก็อยากจะไปเล่นน้ำไปอยู่ในแม่น้ำนะคะในแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ไม่รู้จะเอาอะไรจะเหตุผลอะไรมาอ้างกับแม่ครับ ก็เลยดูไปเห็นมีปลาอยู่ใน ในเรือนะคะเล็กๆนะคะในเรือ เอ่อก็ไป แต่ปลาเนี่ยมันตายแล้วค่ะเป็นปลาสร้อยตัวเล็กๆนะคะก็จับเอาขึ้นมาให้แม่เขาดูบอกว่าเนี่ยไปตกปลามา ก็เลยขำก็เลยเช้าขึ้นมาก็เลยขำว่าเอ้ย นี่เดินเพราะว่าเราก็ชอบเล่นปลาเหมือนกันแล้วเราจะไปว่าหลานเขาทำไม ก็จะมาส่งกิเลสตัวนี้นะคะตอนนี้ก็หมดกิเลสแล้ว สาธุค่ะ ก็เลยจะมาตั้งศีลว่าจะมาตั้งอธิษฐศีลว่าเราก็จะไม่เอา จะไม่เอ่อ เอ่ออะไรนะครับ คือถ้าเขาเราไม่ใช่สัตว์บุรุษของเขาเราก็จะไม่บังคับเขาเราก็จะทำตัวอย่างที่ดีของเราเพราะปกติตอนนี้ก็ก็ฟังลูกหลานเขาก็ไม่บ่นอะไรนะคะเข้ามาก็จะฟัง พอเขาได้ยินเสียงเขาบอกอ้าวหมอเขียวมาแล้วหมอเขียวมาแล้วเพราะว่าจะเปิดอยู่ตลอดเวลาทั้งวันตลอดเลยนะคะ ค่ะโอเคค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ค่ะกิเลสของเรานั่นเองนะคะเราอยากจะให้เขาทำอย่างที่เราอยากได้นะคะ พอเขาไม่ทำเราก็ เราก็ไปเพ่งโทษถือสาเขาใช่ไหมคะ ค่ะบางอย่างเนี่ยถ้าเรา
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าแน่น้อยก็ ก็ทันนะคะทันกิเลสของตัวเองรู้เท่าทันว่าเออจริงๆแล้วเราน่ะอยากได้ อย่างใจเราหมายอยากให้เขาทำอย่างที่ใจเราหมายแต่ทีนี้พออาจับได้ตรงนี้อาก็มาล้างที่ตัวของอาเองอาก็ได้รับความเบิกบานใจอย่างนี้นะคะค่ะก็จับถูกตัวนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะค่ะสำหรับลูกหลานของเราเนี่ย เขาทำอะไรก็เป็นวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตนะคะถ้าเราช่วยเขาได้ก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางค่ะอาค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะขอบคุณมากค่ะ